ต้นสับปะรดของชาวบ้านบ้านห้วยหลวงพัฒนาหมู่ 15 ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเมืองจังหวัดลำปางทยอยแห้งตายค่ะ เพราะว่าขาดแคลนน้ำมานานหลายเดือน โดยเฉพาะต้นที่เพิ่งจะปลูกใหม่นะคะ ส่วนต้นที่ให้ผลแล้วก็แคระแกรน ชาวบ้านบอกว่าปีนี้ภัยแล้งรุนแรง ฝนไม่ตกมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมของปีที่ผ่านมาเลยนะคะ ก็ทำให้เดือดร้อนหนักประสบปัญหาขาดทุนค่ะ
คาดว่าหน้าปีนี้คงได้ราคาดี มาเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว ต้นแห้งตาย
เสียหายเยอะมากพี่ของ
เยอะมาก ครึ่งต่อครึ่งอะ
กรรมการสหกรณ์ผู้ปลูกสับปะรดลำปางจำกัด บอกว่าปีนี้ราคาสับปะรดอยู่ที่กิโลกรัมละ 12-13 บาท ถือว่าสูงค่ะ ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านๆมา ปีที่ผ่านๆมาราคากิโลกรัมละ 2-3 บาทเท่านั้น แต่ปัญหาก็คือตอนนี้ไม่มีผลผลิตเพราะว่าภัยแล้ง เกษตรกรแต่ละรายผลผลิตเสียหายไปกว่าครึ่ง ซึ่งไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
หนักหนักมากค่ะหนักหนักรอบหลายหลายปีเลยค่ะ ค่ะ แต่ปีนี้ราคาเพราะว่าผลผลิตมันน้อยเนาะราคาก็ค่อนข้างดี ถึงราคาดีก็เกษตรกรก็ได้รับความเสียหายก็ได้ไม่เต็มที่อยู่ดีอะค่ะ เสียหายหนักมาก
ข้อมูลของสหกรณ์ผู้ปลูกสับปะรดลำปางจำกัดนะคะ บอกว่าปีที่ผ่านมาในจังหวัดลำปางมีผลผลิตสับปะรดออกสู่ตลาดกว่า 30,000 ตัน ปีนี้คาดว่าผลผลิตจะลดลงร้อยละ 30-40 จะเหลืออยู่แค่ประมาณ 20,000 กว่าตันนะคะ ทางเกษตรกรก็อยากให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือ โดยเฉพาะการจ่ายเงินชดเชยค่าเสียหาย แล้วก็การหามาตรการช่วยเหลือระยะยาว โดยเฉพาะช่วงฤดูแล้งที่คาดว่าน่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นต่อเนื่องทุกปีค่ะ